อีกแล้วค่ะ ตื่นเช้ามาด้วย snow อย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้ 10 โมงเช้าค่ะ Oh my god นะคะ เยอะมาก พายุหิมะค่ะ เดนมาร์กค่ะ นะคะ ตื่นมาก็หนาวๆเลยค่ะ ต้องไปทำงานอีกนะคะ ไม่สามารถเดินได้ค่ะนะคะ วันนี้เต๋าก็ทำงานอยู่ในเมืองที่พักเนี่ยค่ะนะคะ ก็เลยให้สามีนะคะขับรถไปส่งค่ะ ไม่สามารถเดินได้ มันหนาวพี่น้องนะคะ กลัวลื่นด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ถนนอย่างนี้ค่ะ ไม่สามารถที่ขับมอไซค์ได้นะคะ แต่รถสามารถขับได้ เพราะว่ารถยนต์นะคะ เป็นล้อหิมะนะคะ สามารถที่จะผ่านได้นะคะ ก็ตื่นมาแบบนี้นะคะ หนาวมากเลยนะคะ แล้วก็หิมะตกแบบเหมือนฝนเลยค่ะนะคะ พายุจริงๆค่ะ วันนี้หิมะเดนมาร์กเข้านะคะ พายุเข้าค่ะ ก็อย่างนี้เลยค่ะ ดูเอาเลยนะคะ หิมะ เราก็ขับกันอย่างช้าๆค่ะ ระวังนะคะ ไม่ขับเร็วค่ะ เพราะว่ากลัวลื่น ถนนก็จะลื่นนะคะ เพราะว่าตามซอยจะไม่มีเกลือมาโรยนะคะ ตามซอยนะคะ แต่ในถนนใหญ่จะมีเกลือมาโรยนะคะ โอเคค่ะ